ทำแบบนี้กับพ่อแม่อานิสงส์เท่ากับทำกับพระอรหันต์โดยหลวงพ่อจรัญทิตธรรมโม พ่อแม่เป็นพระอรหันต์ของลูกไม่ต้องไปตามหาพระอรหันต์ที่ไหนหรอก เหลียวมองดูพ่อแม่ในบ้านบ้างแล้วท่านจะรู้สึกว่าได้ทำดีตั้งแต่วันนี้แล้ว อย่าลืมพูดกับพ่อแม่อย่าบังอาจกับพ่อแม่ พ่อแม่เป็นพระอรหันต์ของลูก พ่อแม่เป็นครูคนแรกของลูกก่อนออกจากบ้านจึงต้องกราบพ่อแม่สามหนที่เท้า ท่านโปรดจำไว้วันเกิดของลูกคือวันตายของแม่เพราะวันที่ลูกเกิดนั้นแม่อาจจะต้องเสียชีวิต การออกศึกสงครามเป็นการเสี่ยงชีวิตสำหรับคนเป็นพ่อฉันใด การคลอดลูกก็เป็นการเสี่ยงตายสำหรับคนเป็นแม่ฉันนั้น พระพุทธศาสนาสอนให้เราเป็นคนกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดาแล้วชีวิตก็จะมีแต่เรื่องดีๆวันนี้จึงขอนำเรื่องราวสาระดีๆที่หลวงพ่อจรัญทิตธรรมโมได้เขียนไว้สอนใจฝากถึงลูกๆหลานๆทุกคน กับ10วิธีใช้หนี้พ่อแม่มีดังนี้ ข้อที่1จงสร้างความดีให้กับตัวเองและนี่เป็นการใช้หนี้ตัวเอง ตัวเราพ่อให้หัวใจแม่ให้น้ำเลือดน้ำเหลืองอยู่ในตัวแล้วจะไปแสวงหาพ่อที่ไหนจะไปแสวงหาแม่ที่ไหน บางคนรังเกียจแม่ว่าแม่แก่เฒ่าไม่สวยไม่งามพอตัวเองแก่ก็เลยถูกลูกหลานรังเกียจเป็นกงกรรมกงเกวียนยืดเยื้อกันต่อไปอีก ข้อที่2ใครที่คุณแม่ล่วงลับไปแล้วให้หมั่นทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ท่านและถ้าจะทำบุญด้วยการเจริญกรรมฐานและอุทิศส่วนกุศลไปการทำเช่นนี้ถือว่าได้บุญมากที่สุดทั้งฝ่ายผู้ให้และผู้รับ ข้อที่3ผู้ใดก็ตามที่คุณแม่ยังมีชีวิตอยู่ก็ให้กลับไปหาแม่ ไปกราบเท้าขอพรจากท่านจะได้มั่งมีสีสุขส่วนคนที่เคยทำไม่ดีไว้กับท่านก็นำเทียนแพไปกราบขออโหสิกรรมล้างเท้าให้ท่านด้วยเป็นการขอขมาลาโทษ ข้อที่4ขอฝากไว้ไปสอนลูกหลานอย่าคิดไม่ดีกับพ่อแม่เลยไม่ต้องถึงขั้นฆ่าหรอกแค่คิดว่าพ่อแม่เราไม่ดีจะทำมาหากินไม่ขึ้นเจ๊ง ท่านต้องแก้ปัญหาก่อนคือถอนคำพูดไปขอขมาลาโทษเสียแล้วมาเจริญกรรมฐานรับรองสำเร็จแน่มรรคผลเกิดแน่ ข้อที่ 5 บางคนลืมพ่อลืมแม่ อย่าลืมนะการเถียงพ่อเถียงแม่ไม่ดีขอบิณฑบาตสอนลูกหลานอย่าเถียงพ่อเถียงแม่อย่าคิดไม่ดีกับพ่อแม่ไม่อย่างนั้นจะก้าวหน้าได้อย่างไรก้าวถอยหลังดำน้ำไม่โผล่ ข้อที่ 6 คนที่มีบุญวาสนาจะกตัญญูกับพ่อแม่ คนเถียงพ่อเถียงแม่เอาดีไม่ได้คนไม่พูดกับพ่อแม่นั่งกรรมฐาน100 ปีก็ไม่ได้อะไรถ้าไม่ขออโหสิกรรม ขออโหสิกรรมที่คิดไม่ดีกับพ่อแม่คิดไม่ดีกับครูบาอาจารย์คิดไม่ดีกับพี่ๆน้องๆจะไม่เอาอีกแล้วเอาน้ำไปขันหนึ่งเอาดอกมะลิโรยกายกรรมมังวจีกรรมมังมโนกรรมมังโยโทโส อันว่าโทษทันใดความผิดพลาดอันใดที่ข้าพเจ้าได้พลั้งเผลอสติไปด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีทั้งต่อหน้าและลับหลัง ขอให้คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณพี่คุณน้องอโหสิกรรมให้ด้วยแล้วเอาน้ำรดมือรดเท้า นี่แหละท่านทั้งหลายเอ๋ย เป็นหนี้บุญคุณพ่อแม่มากมายยังจะไปหาทวงนาทวงไร่ทวงตึกมาเป็นของเราอีกหรือตัวเองก็พึ่งตัวเองไม่ได้สอนตัวเองไม่ได้เป็นคนอัปรีจันไรในโลกมนุษย์ไปทวงหนี้พ่อแม่พ่อแม่ให้แล้วให้ชีวิตให้ให้ให้เรียนสำเร็จแล้วยังช่วยตัวเองไม่ได้มีหนี้ติดค้างรับรองทำมาหากินไม่ขึ้นหนี้บุญคุณอันยิ่งใหญ่เหลือจะนับประมาณนั่นคือหนี้บุญคุณของบิดามารดา ตัวอย่างน้ำแหลมไข่เสี้ยมมะนาวกลมเกลี้ยงไข่ไปกลึง เด็กประถม4พ่อเมาเหล้าเมากัญชาเล่นการพนันแม่เล่นหวยปัจจุบันเป็นด็อกเตอร์อยู่อเมริกา หลวงพ่อสอนครั้งเดียวจำได้ บอกวันเกิดหนูซื้อขนม2ห่อเรียกพ่อแม่มานั่งคู่กันแล้วกราบนะลูกนะ แล้วก็บอกพ่อแม่ว่าความผิดอันใดที่ลูกพลั้งเผลอด้วยกายวาจาใจที่คิดไม่ดีต่อคุณพ่อคุณแม่ ขอให้คุณพ่อคุณแม่อโหสิกรรมให้แล้วล้างเท้าให้พ่อแม่ ลูกไม่มีตังค์ลูกซื้อขนมมา2ห่อให้แม่ก่อน1ห่อเพราะอุ้มท้องมาแล้วจึงให้พ่ออีก1ห่อ ลูกขอปฏิญาณตนว่าลูกขอเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่แล้วจะเป็นศิษย์ที่ดีของครูบาอาจารย์ลูกจะไม่ทำให้พ่อแม่ผิดหวัง พ่อฟังแล้วน้ำตาร่วงส่างเมาส่วนแม่ก็ร้องไห้เลยพ่อแม่ก็ให้สัญญากับลูกเลิกอบายมุขทั้งหมด ข้อที่ 7 ลูกหลานโปรดจำไว้เมื่อแยกครอบครัวไปมีสามีภรรยาแล้วอย่าลืมไปหาพ่อแม่ ถึงวันว่างเมื่อไหร่ต้องไปหาพ่อแม่ถึงวันเกิดของลูกหลานอย่าลืมเอาของไปให้พ่อแม่รับประทานอยากกินเหล้าเข้าโฮเทล ข้อที่ 8 ชื่อที่พ่อแม่ตั้งให้เป็นมงคลนามไม่จำเป็นไม่ต้องเปลี่ยนเพราะชื่อเป็นเพียงนามสมมุติตัวแทนเราอย่างหลวงพ่อชื่อจรัญปู่ตั้งให้หมอดูบอกว่าเป็นกาลกินีแต่ทำไมเจริญรุ่งเรืองขอให้เชื่อพระพุทธเจ้าทำดีได้ดี ข้อที่ 9 ของดีของปู่ย่าตายายอย่าไปทำลายเลย ของพ่อแม่อย่าไปทำลายนะหนีได้แน่นอนโยมมีกรรมฐานมีทรัพย์มีชื่อเสียงความรักบูชาทรัพย์บูชาชื่อเสียงความรักของพ่อแม่เงินจะไหลนองทองจะไหลมาพ่อแม่ให้อะไรเอาไว้ก่อนอย่าไปทำลายเสียถึงจะเป็นถ้วยพ่อแม่ให้มาก็เก็บไว้เป็นที่ระลึกก็ยังดีอย่าเอาไปทิ้งขว้าง ข้อที่ 10 ถ้าต้องการเจริญก้าวหน้าขอฝากไว้ด้วยคนเรามีสองก้าวจะก้าวขึ้นหรือก้าวลงดำน้ำไม่โผล่ก้าวลงมันง่ายดีก้าวขึ้นมันต้องยากของชั่วมันง่ายหลั่งไหลไปตามที่ต่ำนี่บอกสอนลูกหลานต้องการจะบรรจุงานไม่ต้องไปวิ่งเต้นดูลูกเสียก่อนกุศลเพียงพอหรือเปล่าต้องเพิ่มกุศล ตัวอย่างเรียนจบครูสวดมนต์เข้าเท่านั้นไม่จำเป็นต้องเป็นครูทำงานธนาคารก็ได้บริษัทก็ได้เดี๋ยวมีคนรับ บางรายทั้งสอบทั้งสมัครหลายแห่งไม่เคยเรียกเลยอาตมาให้มานั่งกรรมฐานพอ7 วันผ่านไปพวกมาตามให้เข้าไปทำงานแล้ว อานิสงส์ผลบุญนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองชีวิตหน้าที่การงานเจริญก้าวหน้าเงินไหลนองทองไหลมาแคล้วคลาดจากอุปสรรคทั้งปวงจิตจะเป็นสมาธิได้เร็ว การบำรุงบิดามารดามีสองอย่างคือบำรุงภายนอกและบำรุงภายใน บำรุงภายนอกได้แก่นอบน้อมด้วยกายแสดงความเคารพด้วยวาจาสักการะด้วยอาหารเครื่องดื่มเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัย เฝ้ารักษาพยาบาลในเวลาไม่สบายเลี้ยงท่านทำการงานของท่าน บำรุงภายในได้แก่ดำรงวงตระกูลประพฤติตนให้สมควรที่จะรับทรัพย์มรดก รักษาน้ำใจท่านชักนำให้ท่านตั้งอยู่ในศรัทธาในศีลในการฟังธรรม ลูกอกตัญญูไม่รู้จักบุญคุณพ่อแม่ต้องเสื่อมจากประโยชน์ที่ควรได้ควรถึงดังตัวอย่างต่อไปนี้ มิตรวินทกุมารเป็นลูกเศรษฐีมีทรัพย์มากในสมัยของพระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะแม่ห้ามไม่ให้ไปค้าขายทางเรือแต่ไม่เชื่อฟัง แม่จับไว้ก็ไม่ยอมฟังสลัดให้แม่ล้มลงทำให้แม่ยากลำบาก พอไปถึงกลางทะเลถูกจับลอยแพ ว่ายไปที่เกาะหนึ่งเห็นกงจักรเป็นดอกบัวถูกกงจักรหมุนหัวอยู่ในแดนของเปรตได้รับทุกข์ทรมานแสนสาหัส ท่านสาธุชนทั้งหลาย ถ้าพ่อและแม่ของท่านยังมีชีวิตอยู่ก็ควรเลี้ยงดูบำรุงท่านทั้งภายนอกและภายในดังกล่าวมาแล้วนั้นถ้าท่านหาชีวิตไม่แล้วควรทำบุญอุทิศส่วนกุศลเครื่องเสริมสุขสมบัติส่งไปให้ท่านตามควรแก่ฐานะก็จะมีความเจริญงอกงามในหน้าที่การงานและเจริญด้วยยศศักดิ์เพราะผลแห่งความกตัญญูรู้คุณและกตเวทีตอบสนองดังวิสัชนามาด้วยประการฉนี้ พระธรรมเทศนาหลวงพ่อจรัญทิตธรรมโม ขอขอบคุณท่านผู้ฟังที่เข้ามารับฟังคลิปนี้ ขอให้ท่านอย่าเจ็บอย่าจนคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองสาธุ